สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่สวัสดี and say hi to all my friends from around the world มาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นแหลนอิน เลิกคบกับบักพริกสักโน่นแหละ ถ้าเป็นไปได้ก็เซากินมันไปเลยบักพริกเนี่ย หงุดหงิดอารมณ์เสีย กินแม่มันจืดๆ คือคนป่วยนี่เนาะ <laughs> แกง ชื่อไม่น่ากิน แต่รสชาติ ที่สุด แกงขี้เหล็กพี่น้อง ภาพยนตร์โค และหมกซิว อ้าวหรือบ่อ้าวเนี่ย บ่อ้าว Mabuhay ฟิลิปปินส์ This vegetable, I don't know what call in English, but we call ขี้เหล็ก Black sticky rice and ส้มหมู เอามาโจ้ซื่อ บ่กิน Only show อย่างก็บ่ฮู้ว่ามีขาย ถ้ากินต้องทำสุก เพราะฉันสวย กินแบบสะอาดปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด เฮ็ดโอ้โหเปลี่ยนสิ่งยังยั่วอยาก เข้ามาแล้วก็ยิง นอกจากสิน้ำลายไหลแล้วก็แซะให้แน่ยิง ผักหวาน เอามาได้ผักหวานน่ะ นำยายแดงเตี๋ย อุ้ย ยายแดงได้ฮอดพอขายปานนั้นเตี๋ย โอ้ มาโพดมาโพแท้ ความมักของแต่ละคนพี่น้องค่ะ มันไม่เหมือนกันนะ จริงๆ อาหารอีสานเนี่ย ข้อยมัก มัก มัก คือมันแซ่บอะ ต่อให้แบบ สิเรียนจบอีหยัง เฮ็ดงานอันใดยิ่งใหญ่ขนาดใด มีเงินหลายปานใด ข้อยก็มักกินอาหารอีสาน มันแซ่บอะ บอกบ่ถูก แต่คนที่เพิ่นบ่มักเขาก็เข้าใจ มันบังคับกันบ่ได้ I don't know what kind of food you like, but I like Isan food like this. I no talk with chili for long time. <laughs> Stop talking with chili. แหน่ ว่าแล้วก็มาสอดใส่อยู่ในนี้อยู่ ขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ขออนุญาตไปตอนไลฟ์สดกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย